ก็เล่นตัวอีกนิดนึงได้ไหมคะ ขอเล่นตัวอีกนิดนึง ก็เกินครึ่งแล้วค่ะ เกินครึ่ง เกินครึ่ง ไม่เคยคุยกันเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่ เออไม่ได้นึกถึงเลย แค่รู้สึกว่า เอออยากให้แบบเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นคุยกันดีๆ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีสติกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมหนูเปิดเปิดใจค่ะ ถ้าขนาดนี้ก็น่าจะจีบไม่ได้ <laughs> ไม่มีไม่มีคู่แข่งอะค่ะ ไม่มีเยอะเยอะมากค่ะ แล้วก็คนรอบข้างก็เยอะมาก เพราะอย่างที่บอกคือเหมือนรู้จักกันมานานเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้ว แต่ละคนก็เหมือนแบบเอออยากให้เห็นว่าแบบคบกันไปต่อไปให้ถึงฝั่งนะ อย่าเพิ่งถอดใจง่าย ๆ เจออะไรก็อย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมคู่เลยทั้งคู่เลยค่ะเขาก็เหมือนแบบว่า เออคิดดีๆ อยากให้แบบ เอออย่ายอมแพ้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมไม่หนูก็บอกเขาเสมอว่าแบบเอออะไรที่มันดีอยู่แล้วก็รักษาไว้ แล้วก็เป็นให้ได้แบบเสมอต้นเสมอปลาย